ลูกอ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั่นแหละเนาะ
โดย
เอ่อยังสิเอาอีกอยู่บ่โทษเด้อ
เอาอีก <laughs> โดย
ยังสิเอาอีกอยู่ ป้าคือเอาหลายแท้เนาะ
เอาอีก คนลาวเทิงเคยเอาลูกหลาย
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยมันสิไหวบ่นี่เนาะ
<laughs>
บ่ไหวก็ต้องไหวแหล้วเนาะเนาะ
โดย
สิเอาจักคนเนาะ
สอง <laughs> เอาอีกสอง
หึ เอาอีกสอง
โดย
เท่ากับเป็นสี่แม่นบ่
โดย
อ๋อ
กู จวด
อืมดีแต่ว่าบ่สุกพี่น้องเนาะอ่าคันว่าสุกนี่เสร็จบ่เสียงได้นี่อ่าบีกินได้เลยแหละพี่น้องเนาะอ่ามันยังบ่ทันตึงพอปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นกกกล้วยเนาะอยู่หน้าบ้านเฮือนซานอ่าของทางน้องแพงมาพี่น้องเนาะอ่าเป็นน้องสะใภ้หรือว่าหลานสะใภ้เนาะเอาง่ายๆซะอ่าทางน้องแชนี่แหละพี่น้องเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียงอ่าติดกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่เสียงเนาะถือโอกาสมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตให้พี่ให้น้องอ่าได้รับได้ชมเบิ่งนำกันอีกทีหนึงเนาะอ่าเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ทางพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้ความสนใจ ถือว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะน้องเพิ่นเป็นคนเว้าลาวนี่เว้าได้ชัดเจนได้พี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่เสียงมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะอ่าบรรยากาศช่วงประมาณเที่ยงๆแต่ว่ามันอ่าครึ้มเอ้าเนาะมื้อนี้กับพี่น้องเนาะจะว่าผ้าฝนอ่าสิตกลงมาบ่จักพี่น้องเนาะเออเอ้ามีแต่ว่ามาฮอดจอดถึงได้นี่นะพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านเฮือนซานของทางอ่าน้องแพงมาเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นอีกมุมอ่ามุมหนึ่งเนาะคล้ายๆกับที่บ่เสียงเขามาหาทางน้องแชครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็มีกกกล้วยคือกันอันนี้ก็คือกันเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยมารอบหน้านี่ยันตึงยันสุกเยอะนี่พี่น้องเนาะอ่ะไปพี่น้องเอ้ยพุ่นละเบิ่งน้ำกันถามไทยเป็นจังไดเนาะมื้อนี้กะอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าบ่เนาะโอ้จังไดอยู่บ่เนาะอยู่เฮือนซานอยู่บ่โอ้เอาอยู่เทิงพุ่นเนาะอันนี้เอาเอาพี่น้องเอ้ยอืมอ่ะเบิ่งเด้อใส่เด้อเบิ่งเด้อก่อขึ้นเฮือนนี่เด้อโอ้พนักเรานี่เฮ็ดคักแท้นี่เนาะอืมพี่น้องเอ้ย อืมอันนี้ก็สิเป็นหน้าต่าง อ่าหน้าต่างนี่ใช้ผ้าม่าน หรือว่าผ้าคลุมผ้าแพรเฮานี่แหละเนาะปิดกั้นเอา โอ้เสียงคนน้อยห้องแจ้วๆแล้วบัดนี้ อืม เอาเอาเอา เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เป็นได้บาดนี้ คือให้ได้บาดนี้ ฮะ
สบายดี
อ่าโดย โดยเอาสบายดีเด้อเนาะ คนน้อยกะ อยากนอนบ่จักนี่บ่
อืม
เอาอู้ได้อนี่แขนใช้อู้หานอน
นอน
อ่า อันนี้บ่ผู้ลูกสาวคนกกผู้นี้บ่
โดย
ชื่อแนวใดผู้นี้นะ
เมษา
ชื่อเมษา
โดย
โอ้น้องเมษา กินขนมจักปีแล้วก็ผู้นี้
สามปี
สามปี อืมเบิ่งอ่ะผู้เสียงหนีบใส่ใส่เสื้อเจ้าหั่นน่ะใส่คอเสื้อเจ้าฮะ อืมดูดูเอาเอา
เงินมา
<laughs> ป้อนข้าวซั่นบ่กินนี่เนาะ
โดย
โอ้อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อันนี้บ่ป้อนอันข้าวลูกนะ
โดย
โอ้นี่พี่น้องอย่างดีเลยเด้นี่นะเนาะ บดคักเลยเหรอเนาะ
โดย
ป้า เฮ็ดอัน มีหลายขั้นตอนบ่น้องเพื่อสิเฮ็ดได้มามาแบบนี้นี่ ต้อง
ตำเอา
ตำบ่
โดย
เออตำแล้วก็เอาไปเฮ็ดในใดต่อ
และ ผัดเอา ผัด
ผัด
โดย
เพราะว่าสีมันนี่คล้ายๆมันเนียนแห้งน่ะเนาะคันสิเว้าก็คือแป้งจ้ำเนาะ
โดย
เออ
ให้เป็นแป้งผัดเอา
เฮ็ดเป็น เออ โดยโดย เนาะอันหม้อน้อยนี่นี่มื้อหนึงนี่ คุ้มเลยบ่
คุ้ม
เออจักอันจักเวลาป้อนลูกเจ้า
หลายเวลา
ฮะ หลายเวลา
โดย
บ่อันคือป้อนข้าวลูกได้มื้อหนึงจักเทื่อ
บางมื้อก็สี่เทื่อบางมื้อก็สามเทื่อ
เออ สามเทื่อ สี่เทื่อเนาะ
โดย
โอ้ เออเออ อ่าคันสิว่าก็กินทั้งข้าวแล้วก็กินนั่นทั้งนมแม่นำเนาะ
โดย
บำรุงนำกัน อืม ผู้ชายบ่ผู้นี้นะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงอีกแล้ว
โดย
โอ้ลูกสาวสองเลยเนาะ
ลูกสาวสอง
เออเอาเอา อ่าได้ขาดองได้นี่เนาะ ขาดอง
จักได้หรือบ่
<laughs> เออได้ขาดองได้เนาะเป็นผู้หญิง อืมอืมอืม ใช้ผ้าห่มผ้าแพรอยู่ใส่เบิดคือบ่เห็นมีน้องคือคือเป็นจงโปงอยู่นี่
ผ้าห่ม
ใส่ อันนี้บ่
โดย
ป้ามันคือขาดแล้วนั่นผ้าห่มกะ อันนี้บ่ตุ้มแต่ละมื้อนะ
โดย
ป้ามันจนบ่มีศพคล้ายๆว่า อ่าเป็นไส้เนาะ
โดย
อ่าเป็นไส้ เออ
อันออมอ่ะ
อืม เอาเอาอันอันนี้ก็ได้เจ้าเกาะให้ฮะ ให้ลูกเจ้านอนโลดนะโอ้ย
ยังบ่อยากนอน
เออ เห็นว่าแอวอะดอก คันว่าเกาะใส่แล้วก็เอาลูกเจ้านอนเปหั่นน่ะเพิ่นให้อยู่บ่
บ่ให้
บ่ให้บ่
โดย
เออเห็นว่าเอานอนให้เพิ่นนอนเปให้ก็ได้ยังว่าเจ้าอุ้มยังมานั้น ได้อยู่บ่
มา
อืม เอาใช้ลองลูกบังอยู่ฮะ
ว่ามา ว่า
<laughs> เป็นอู้อันนี้เนาะ
โดย
อันนี้เฮ็ดเองบ่สน้องอันนี้นะ
เฮ็ดเอง
เปนี่ได้
โดย
เจ้าเฮ็ดเองใช่บ่
โดย
ป้อป้อบ่ยังได้โกะเองคักแท้นะ โอ้ อืม อ้าวเนาะ เกาะใส่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เออ นี่เกาะใส่แบบนี้แล้วก็นอนบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้ถือว่าเพิ่นแบบใช้แบบเรียบเลี้ยงลูกนี่คือง่ายแบบนึงได้นี่พี่น้องเอ้ย อืมนั่นเด้
ว่ามา
ตึมบัดนี้บ่ เออผู้แพงน้องบ่ลูก แพงน้องบ่ เออ อืมอืมอืมเอาเนาะเบิ่งนี่สะท้อนเลยเสียงมาฟังนี่ก่อน อ้าโธ่ เดือนเท่าไดก็
เดือนปลายแล้ว
เดือนปลาย
โดย
โอ้ท่านได้ฮอดสองเลยเนาะ
ทันได้ฮอด
อื
กลัวกลัว
ม อืมมีหยังน่ะบัดนี้
เป็นไข้อ้าย
เป็นไข้
โดย
อืมไปกินน้ำไหมฮะลูกมันเรากินขนมให้เราไปกินน้ำล้างคอนะฮะไป
งัวดาวอ่ะ
เออ เออเอาน้ำให้ลูกกินก่อนฮะ ใช้เบิ่งฮะ เออเดิน โอนแห้งนี่ตกใจได้นี่น้องเนาะ เออ อ่าน้องอ่าเพลงมาเนาะผู้เป็นแม่อ่าผู้นี้เมษาผู้นี้น้อยนี่ได้สะลืมถามชื่อ
ลาตี
ราตรี
โดย
เว้ย น้องราตรี ห่วยพี่น้อง <laughs> เออ อืม
นั่นล่ะ
อืมเนาะ เอาเอา อันผู้พ่อได้สะไปทางใดมื้อนี้นะ
ไปคนมันซอยน้อง น้องลาว
อ๋อเป็นน้องพี่น้องกันนี่บ่
โดยพี่น้องลาว
เออ อืมอืมอืม ไปแต่เช้าพุ่นแหล้วเนาะ แม่นบ่
โดยแต่เช้าแล้ว
เออ เนาะอันทางน้องเพลงมานี่ คือเว้าลาวชัดสินี่เคยไปเรียนอยู่ไสบ่เนาะเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่บ่
บ่เคยเฮ็ดงานเรียนอยู่โรงเรียน
แต่ว่าเคยเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
โดย
เออ เออว่าเว้าลาวได้เด้
ออกโรงเรียนห้องปห้าเอาประกาศห้องปห้าแล้วออก
เออ
ไปเรียนต่อบ่มีเงิน ออกเข้าห้องปห้า
จบปห้าอันแต่จัก ปีเนาะ
บ่จักแล้วเดี๋ยวนี้
ตัวนี้สิจักปีซะ สิบแปดบ่จะบ่นะ
สิบเก้า
สิบเก้าปี
โดย
เออจบปห้าจักปีอันนี้เนาะ จะจบเอาง่ายซะจะจบจากเรียนมาแล้วเจ้าก่อนสิเอาผัวนี่จักปีซะ
เอาผัวแต่สิบหกเอา
เออเจ้าอยากเรียนจักจักปีซะเนาะ
บ่ฮู้บ่จื่อ
จำได้บ่ เออ แต่ว่าเรียนจบปห้าแล้วก็บ่ได้ต่อเลยเนาะ
บ่บ่มีเงิน
อืม
รถก็บ่มี
อืมอืม
เลยบ่ได้ไปเรียนต่อ
อืม อืม เป็นลูกสาวหล่าบัดย้ายมาอยู่พี่เนาะ
โดย
อ่าบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่
บ่ได้อยู่
เออ อืม เนาะอันนี้แหละตรงข้ามนี่ก็แม่นเฮือนแม่ย่านี่เนาะ
โดยเฮือนแม่ย่า
นี่พี่น้องสายไฟนี่ต่อมาแต่เฮือนเราบ่ บ่เนาะ
ต่อแต่เฮือนลาวแม่ย่าต่อแต่เฮือนน้าบ่าวนี่ล่ะ
ฮะ ไผเฮือนแม่ย่าบ่ได้มีบ่
บ่ได้มี
โอ
ต่อ้นำน้าบ่าวนี่
อันไผน่ะต่อนำเฮือนน้าบ่าว
โดย
อันทางแม่ย่าเจ้าน่ะเนาะ
โดย
แล้วเจ้าก็ต่อจากน้าบ่าวคือกัน
โดย
อ๋อคันสิเว้ากับพ่วงนะนี่เนาะ
โดย
เออ อืม
คักแพะ
อืมนี่เหงานอนแหละเนาะ อ้าผู้ แพงน้องอยู่บ่ หอมแก้มอยู่หอมแก้มอยู่ หอมแก้มน้องอยู่
บ่ฮู้จักฮอดแพงน้อง
มาเด้อ แพงน้องอยู่แพงแพง อืมให้อันเพิ่นนั่นบ่เวลานั้นเพิ่นก็หอมแก้มน้องอยู่บ่ แพงอยู่บ่
หอมอยู่
เออ อืมอันนี้อยากนอนเนี่ยกวยอู้แล้วเนี่ยฮะ อ่า อืมอ่ะใช้มาหอมแก้มน้องเนี่ยน้องสินอนได้เด้อแพงน้องอยู่
ห่นบ่
เออ
ห่นนั่นน่ะ
กำลังดื้อเนาะกำลังเป็นแต่ซังเนาะ
โดย
เออ
กำลังดื้อส่ำนี้
เออระวังได้เนาะอ่าเคยอยู่ดอกเฮือนซานลานแป้นก็มีคงอ่ามีพนักเนาะปลอดภัยดีอยู่ เรากันไว้นี่จะเป็นดีอยู่แบบนี้
อืม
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 อ่าเนาะ อ่าได้อยู่ลูกอ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหั่นแหละเนาะ
โดย
ยังสิเอาอีกอยู่บ่โทษเด้อ
เอาอีก
ยังสิเอาอีกอยู่
โดย
ป้าคือเอาหลายแท้เนาะ สองคนนี่พอดีแล้วนี่
เอาอีกคนลาวเทิงเคยเอาลูกหลาย
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย มันสิไหวบ่นี่เนาะ บ่ไหวก็ต้องไหวแล้วเนาะเนาะ
โดย
เออเป็นหยังอยู่พี่เพิ่นคือเอาคนหลายแท้เนาะสาเหตุ เอาลูกหลาย
ได้ลูกหลาย แล้ว ทางนั้นก็เฮือนลูกทางนั้นก็เฮือนลูก
อืม
เวลาลูกมีครอบครัวนะ แบบนั้นคนละเทิง
เออแปลกเนาะนี่อ่าได้ลูกหลายนี่เท่าไรยังดีแม่นบ่ทางเหนือทางเทิงพี่น่ะ
โดย
อ้าวพี่น้อง ช่างว่าแท้นี่เนาะ อืม คือว่านี่เนาะอันนี้มันก็ อยู่เขตไปเขตมันเนาะ อ่า
โดย
อันคือทางบ้านบ่เชียงนี่สองคนนี่ถือว่าสุดละ เพราะว่ามันยังยันบ่มี ข้าวน้ำซ้ำปลายันบ่มีมูลมั่งให้เพิ่นหลาย
นี่ก็บ่มีคือกัน
ยันมันลำบากนะยันเลี้ยงเพิ่นบ่ไหวยันเลี้ยงเพิ่นบ่คุ้ม ก็เลยยันบ่ได้เอาหลาย เออ ยังสิเอาอีกอยู่เจ้าก็เนาะ
โดย กู้
เออนั่งน้องลูกตะกู้อยู่อัน
กู้ จุทิวตะกู้ ตะกู้
สิเอาเจ้าคนเนาะ
สอง
หึ
เอาอีกสอง
เอาอีกสอง
โดย
เท่ากับเป็นสี่แม่นบ่
โดย
อ๋อ
ตะกู้ จวด
<laughs> บ่อ๋อ
กู
แต่ว่าเบิ่งเลยเบิ่งสุขภาพร่างกายเฮาหั้นแหละเนาะ
โดย
ว่าสิไหวบ่แค่นั้นแหละ เจ้าบ่ได้มีโรคประจำตัวหยังบ่
บ่มี
อืม ยันว่าเป็น อ่าโรคอ่าเลือดหยังก็พะนั่นเลือดจางเลือดหยังอะเนาะ บ่ได้มีบ่
โดย
เออยันว่าเลือดจางคือทางน้องหยังน้องน้องปลาน่ะ เจ้าฮู้อยู่บ่
ฮู้อยู่
เออนั่นแหละน้องปลานั่นก็เลือดจางได้คลอดลูกได้นั่นก็เลือดจางเกือบโอ้ อ่า ก็สิแม่ก็จนโกนบ่แล้วหน้าตาเลือดก็จางแห้งบ่ไหว
ครูออล่ะ
อันเจ้าบ่ได้กินยาคุมหยังเลยบ่ตอนนี้ก็
ยังบ่ได้กินเดี๋ยวนี้
เออบ่ได้กินยาคุมบ่ได้ฉีดหยังเลย เอ่อตั้งตั้งสิปล่อยตั้งสิเอาลูกนี่บ่
ยังบ่ได้อยากได้อยู่ตอนนี้
ฮะ
อยากกินยาตอนนี้อยากได้ห่างๆลูก
เออเอ้า เออให้ลูกใหญ่จักสามสองปีสามปีจังเอาเทื่อนึง
โดย
แบบสั้นก็ได้น้อง
ส่ำนั้น
นี่ทั้งนี้อันสามปีเนาะ
โดย
แล้วก็ต่อนี่ก็พอดี
โดย
แต่ว่าหัวปีท้ายปีนี่โอ้ลำบากได้น้องเลย
อยากได้ห่างๆลูก
อืม ห่างๆ
โดย
ซื้อยาคุมมากินเอาเนาะ
โดย
เจ้าเคยกินอยู่บ่
เคยกิน
ยาคุมพวกอันอิหยังเกาะซื้อนะ
ซื้อคลินิกเอา
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้กินบ่
ยังบ่ได้กิน
เอ้าคือบ่กินเนาะ กินบ่เดี๋ยวบ่เซ็งสิซื้อมาให้
กิน
เอาบ่
โดย
แต่ว่าอันรับเลี้ยงกินน่ะเจ้ากินเป็นอยู่เนาะ
กินเป็น
อืม กินยาคุมนี่ผัวให้บ่
บ่
บ่ได้ให้บ่
ผัวให้กินตอนนี้ผัวบอกว่าให้ห่างๆก่อนได้ลูก
แม่น้องมันลำบากเด้อ
โดย
อันนี้เฮาเว้าตรงๆเด้อนี่ถ้าจะเป็นไปได้ถ้าอยากได้ลูกแท้นี่ หนึ่ง ลูกจักสามสี่ห้าปีก่อนให้ให้ผู้นี้ใหญ่ให้รู้จักความ
โดย
แล้วเฮาจังเอา
โดย
จังซี่นะน้องเด้อแต่ว่าในระยะนั้นน่ะเฮากินยาคุมเอาคุมกำเนิดเอา
โดย โดย
หรือว่าไปฉีดยาคุมเอาก็ได้ แต่ว่าฉีดนี่บางคนนี่ก็อาจจะบ่ถึก เนาะบางคนฉีดนี่ก็เจ็บป่วยเลยพี่น้องยาคุมนี่บางคนก็จ่อยบางคนก็ตุ้ย
โดย
อ่าฉีดนี่คุมกำเนิดนี่เพราะว่าบ่เสียงเห็นมาหลายคนแล้ว
อันอ๋อเดี๋ยวอยู่
อ่าเลือกกินเนาะ
นะ
<laughs> เออเอาเอา
กิน
ดูดู อันเดี๋ยวบ่เชียงสิซื้อมาให้ด้วยจักสองแผงเนาะ
โดย
เพราะว่าแผงหนึงนี่มันมีต่อเดือนหนึงเนาะน้องเนาะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึง เอ่อใครดอกจะฮู้วิธีกินอยู่เนาะ
โดย
อืม เออเอาเดี๋ยวบ่เชียงสิออกไปข้างนอกเดี๋ยวเข้ามาใหม่เดี๋ยวสิซื้อมาให้เด้อ
โดย
เออโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอยากกินแต่ว่าผมบ่ได้ซื้อยาคุมมากินซ้ำเนาะมันแพงเท่าใดเนาะ
บ่มีเงิน
แพงเท่าใด
สาวพันตอนนั้น
อืม โดยโดยแพงสามพันเนาะ อืม อืมเด้อยากนอนแอวธรรมดาลูกเจ้าเนาะ
โดย
เออ ได้ยังกินข้าวกินน้ำมื้อนี้เนาะ
กินอาหาร อาหารบ่าวบุญให้มื้อวานนี้
ยังบ่เบิดบ่นะ
ชิม โดยยังน้อยนึง
ป๊าโธ่ โหแท้อันนี้เนาะ เออผู้อันนั้นมันห้องหิ่งหม่องไว้กับข้าวกับน้ำมันน่ะเนาะ
โดย
อืม อืมพริกมะเขือปลาเหล็กเปียงนัวเนาะ
โดย
เอาเอา อ่าโดยโดยถือว่า อ่าเห็นดีความชอบนำเด้อที่เจ้าจะกินยาคุมเลือกกำหนดเดี๋ยวไปเสี่ยงสิไปซื้อมาให้เด้อเดี๋ยวสิเข้ามาให้อีกทีนึง
โดย โดย
เพราะว่า เฮาได้ลูกลายนี่ ลำบากบ่เนาะ
ลำบาก
เพื่อลูกสิใหญ่เนาะอันนี้เฮาเว้าตรงๆเลยเด้จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยเนาะ อืมห่างๆเอาอยู่แต่ว่าบ่ให้เอาแบบ ระยะกันนะนะมันกันคือว่านั่นเนาะ
โดย
อืม เอาเอาเอาบาทนี่พี่น้องแอวแน่นะบัดนี้เนาะ
อืม
เออ เอาเจ้าเอาลูกจะนอนก่อนเดี๋ยวไปเชียงยังไปเอาปองปลามาให้ก่อนเด้อ
โดย
อ่ากล่อมลูกเจ้าก่อนเด้อ เอาเด้อเด้อเด้อ
อืม
อืม อืมเป็นสีครึมๆอันนี้เนาะโอ้ เป็นจังไดเนาะนอนแล้วบ่จักคือเงียบแท้เนาะ นอนน่ะบ่น้อง
ยัง
เอ้ายังบ่ทันนอนอยู่ โอ้ เอาเนาะ ใช่ เป็นเสือนอันคนน้อยได้สะลูกเจ้าได้สะมีจักโต
มีห้าโต
มีห้าโต
โดย
เออทางผู้นี้ได้สะ
ทางผู้นี้สิบโต
สิบโต
โดย
อืม สักสนับบุญเวียนหั่นแหละเนาะ
โดย
เออเออเออ
เสื้อนี่ ทางเอื้อยเอาให้
เฮ้ยคนไหนเฮ้ยทางเจ้าบ่
เอื้อย โดยทางข้อย
เออ เอาให้ล้านเนาะ
โดย
อืม นี่เด้อยากนอนนี่ได้หั่นเนาะ เออ
นอนแล้ว
เนาะเอาเอาไปหน่อย เอานี่แหละเด้อเอาปลากระป๋องเอาไว้
กู
อยู่ไว้กินอันน่ะเอาไว้ให้แก้ให้ลูกเด้อมันง่ายเพราะว่าเฮากินยามใดก็ได้นี่มันบ่ได้บูดบ่ได้เน่า
โดย โดย
เด้ออ่ะน้องอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยน้องอ่ะโดยโดย
ไม่ขอบใจ
อืม
พากินนะ
เออใช้ทุจ้าอยู่ดุทุจ้าเอ
ขอบใจเด้อ
อ เก่งแล้วฮะเนาะ ไปกินข้าวแล้วบ่นี่แหละแกะ อ่าเฮาคันว่าเจ้าบ่อยากขั่วก็เจ้าก็แกะกินได้ก็ได้เลยแต่ว่าถ้าอยากให้นั่นก็ขั่วก่อนขั่วใส่พวกผักพวกหยังก็ได้เด้อ
ยัง โดย โดย
หรือว่าต้มต้มน้ำแกงเอาก็ได้มันก็มันได้เบิดอันนี้ในอยู่ในกินนี่แหละเด้อ
โดย โดย
อ่า เนาะเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย มาบ่พบทั้งพ่อทั้งผัวกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเมื่อวานก็ไปรับจ้างขาย
โดย
อ่าเพิ่น รับจ้างขายชิ้นงัว
โดย
มื้อนี้ก็ไปเวียกงานต่อ เอาล่ะถ้ามือหน้ามือในถ้าพบเจอก็จะได้เห็นนี่ดอกทางผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าเดี๋ยวคันก็ยาคุม เดี๋ยวไปเชียงสิไปซื้อมาให้เด้อ
โดย โดย
เออบ่บ่นั่นปานใดดอก
โดย
แต่ว่า ฮู้วิธีกินมีครบเบิดแล้วเนาะจะฮู้อยู่อืมบ่ยากดอกซะแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าบ่ได้กินที่ผ่านมาเพราะบ่มีเงินซื้อเห็นบ่
โดย
โอ
ยังบ่มีเงินซื้อเลยบ่ได้ซื้อ
้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ โดยโดย
เงินบ่าวบุญน่ะให้มื้อวานนี่แสนหนึ่งแล้วไปซักลูกแล้วลูกเป็นไข้
เออไปฉีดยา
โดย
เออเลยบ่สบายเนาะ
โดย
เออเออแม่นนั่นแหละเบิ่งลูกเต้าก่อนได้สำคัญเนาะ
โดย
ดีแล้วน้องเอ้ย อืม ไปซะเนาะบ่เสียง เดินทางก่อนเด้อน้องเด้อเดี๋ยวเขามาหาใหม่เด้อ
โดย โดย โดย
โดยโดยเอาลาพี่ลาน้องเด้อก็ได้น้องเด้อ
โดย
โดยโดยเอาสบายดีทั้งพี่น้องเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
โดยสบายดีลูก ทุจ้าอยู่
สบายดี
เออ
สบายกินไหนสบายดี
อืมโดยโดยเอาบ่เสียงขอไม้แน่เอาเปิดไม้ใหม่แน่
โดย
อืมเอาอันนี้แหละเนาะเอาเบิ่งลูกเจ้ารถบาดนี่ เนาะ ไปเป็นเรือน ผานี่แหละเนาะผาไม่พวาดเนาะฝนห้องเยี่ยม ไปมานี่พี่น้อยลงไป พอแล้วเดี๋ยวเสียงกระสิ ไปซื้ออันนี้ก่อนพี่น้องเนาะซื้อยาคุมมาให้เราก่อนเนาะ เรื่องทั้งอันนี้นะบ่เสียงพ่อหู้อยู่พี่น้องเนาะยาคุมกำเนิดแล้วก็เรื่องตรวจเรื่องหยัง เรื่องเกี่ยวกับของทาง คนน้อย เนาะว่าที่ทางผู้หญิงเกี่ยวใส่นะพี่น้องเอ้ย พอหู้บ่อยู่เพราะว่าเฮาก็อีกคนนึงเนาะทางบ่เสียงกันตั้งแต่มีลูกมีเต้า ถือว่าถือประสบการณ์ มาแชร์ให้ ทางครอบทางครัวที่เพิ่นบ่ฮู้พี่น้องเนาะมาบอกนำกัน บอกแล้วก็แนะนำนำแล้วก็ถ้ามีนะครับก็ซื้อมาให้เพิ่นนำจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเนาะติดตามรับชมเบิ่งนำกันอีกต่อไปสำหรับเคสของทางน้องแพงมา อ่าชื่อลูกเพิ่นนี่ชื่อแบบภาษาลาวเบิดเลยเลยพี่น้องเนาะภาษาลาวเต็มๆเลย อ่าชื่อแม่เรานี่ก็แต่ว่าเราเป็นคนลาวเทิงแต่ว่าแม่นี่ก็ชื่อคือชื่อแพงมาเนี่ยเป็นชื่อลาว แต่ก็ลูกอีกคนหนึงก็ชื่อเมษา อีกคนหนึงก็ชื่อน้องลาตีพี่น้องเนาะแต่ว่าผัวนี่ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่ออยู่พี่น้องเอ้ย เออเนาะไปเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ธุรกิจการงานการค้าการขาย ในตอนนี้เนาะ อยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้องเนาะก็ขอให้ราบรื่นสุขมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะธุรกิจการค้าการขายเนาะอ่ะมื้อนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้สีครึมๆในอันนี้เนาะ